สวัสดีค่ะคุณโอม
สวัสดีครับพี่แดง
คุณโอมายานี่ก็เป็นผู้ร่วมจัดการล่องแพวันที่ 10 ที่ 11 นะคะ อยากเรียนถามคุณโอมว่า เรามีช่องทางในการ ซื้อบัตรยังไงฮะ แล้วก็การเดินทางจะเดินทางกันยังไง
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ คือตอนนี้ได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ก็เรามีจัดแพจำนวนมวลชนนะฮะประมาณ100คนนะครับ100ท่าน ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะฮะก็ยังพอมีอยู่ ระหว่างนี้ยังจองเข้ามาได้นะครับยังได้อยู่
เรารับได้ถึง150ใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถึง150ก็ยังดีฮะแต่ตอนนี้เรากะไว้คร่าวๆอยู่ที่100คนครับพี่แดง ถ้าจะมีเพิ่มเติมมาก็ให้รีบจองเข้ามานะฮะ เราจะเช็คจำนวนคนแล้วก็เราอาจจะเพิ่มแพนะครับ
อ๋อเหรอคะกันก็ได้เต็มที่ได้เต็มที่นะคะเพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่หลายวัน
ครับผม ใช่ยังมีเวลาอีกประมาณ1อาทิตย์นะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถติดตามได้นะครับผมกับพี่ไก่บิ๊กแมนแล้วก็ เฟซท่านเปียวนะฮะเฟซผมเฟซพี่ไก่ ไก่บิ๊กแมนเฟซคุณเต้นเฟซหัวใจคนหัวใจเดียวกันนะฮะแล้วก็เฟซโอมายานะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ระหว่าง3ท่านนี้นะฮะหรือรู้จักกับใครก็ตามนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะเพราะว่า มีหลายช่องทางนะครับทางหน้าเฟซหรือทักมาที่เฟซก็ได้นะครับหรือ ตามเบอร์โทรนะฮะ ตอนนี้ผมจะมีลงรายละเอียดในเฟซไว้หมดแล้วนะฮะ อันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะฮะการเดินทาง ไป
มาเมืองกาญ
มาเมืองกาญนะฮะ วันเช้าวันที่ 10นะฮะเราจะ มาที่สถานีบางกอกน้อยนะครับสถานีรถไฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมาไม่ถูกก็พยายาม สังเกตหรือจดจำไว้ว่าสถานีนี้ใกล้ๆกับศิริราชนะฮะจำไว้นะฮะจะไม่ลืม แล้ว จุดนัดหมายของเราคือ6 โมงเช้านะครับให้มาพบเจอกันที่นี่ทุกๆคนนะครับเผื่อเราจะได้ลงทะเบียนซื้อตั๋วซื้อบัตรอะไรกันให้เรียบร้อยนะฮะ ทราบว่าคาดว่า รถไฟอาจจะออกจากสถานีก็จะประมาณ7 โมงเช้าถึง8 โมงนะฮะจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แต่ยังไงก็ขอให้พี่น้องที่จองไว้รีบๆมานะครับมาให้มาตามตรงเวลาที่ประชาสัมพันธ์ไปนะครับ ตรงนี้พี่น้องจะได้พบกับความสนุกสนานระหว่าง นั่งรถไฟล่องไป ก่อนจะไปถึงสถานีเมืองกาญนะครับพี่แดง เราจะมีกิจกรรมร้องรำทำเพลงบนรถไฟนะฮะแล้วก็เราจะมีเชิญชวนกินของอร่อยของดี ระหว่างบนรถไฟแต่ผมไม่ทราบว่า ไอ้ก๋วยเตี๋ยว10 บาทอะไรเนี่ยคือมันเป็นขึ้นชื่อนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างไหนผมก็เลยประชาสัมพันธ์ไม่ได้ว่า
อ๋อ
ของอร่อยอันเนี้ยมันเป็นของจังหวัดอะไร
อ๋อ
ผมถือว่าเป็นของดีของ รถไฟสาย ธนบุรี
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีแล้วกันนะครับเพราะว่า
รถไฟเขาจอดนะฮะจอดพักเหรอ
เขาจะมีจอดเป็นช่วงๆอะฮะแล้วผมก็ไม่ทราบว่าไอ้น้องก๋วยเตี๋ยวเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากแต่น้องจะรู้กันใช่ค่ะใช่
เขาขึ้นมาบนรถ อ๋อขึ้นมารถ
น้องเขาจะขึ้นมาขายมา present สินค้าอะไรประมาณเนี้ยคือ
อ๋อ
ทุกครั้งที่ผมจัดแพเนี่ยฮะก็จะอุดหนุนของเขา ตามจำนวน มวลชนที่ไป
อ๋อ
รับรองฮะอร่อยแน่นอนแล้วเรา ไปถึงสถานีเมืองกาญเราก็จะมีรถสองแถวนะครับ มารับที่สถานี ตามจำนวน สะดวกตามจำนวนมวลชนนะฮะ ระหว่างนี้ก็จะมีรถลำเลียงมวลชนไปที่แพ ระหว่างเรากำลังจะเตรียมการกันเนี่ยเราก็ จับจองที่นั่งที่นอนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับหรือใครอยากจะลงเล่นน้ำก่อนก็ได้จะเปลี่ยนเสื้อผ้าจะดื่มจะเล่นทำกิจกรรมอะไรก็ได้ฮะ
อืม
ไอ้ตรงนี้เราเน้นนะครับอาหาร เราจะเน้นให้ดีกว่าเดิมเน้นให้ไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับรอบนี้
อืม
แล้วเราจะมีเสริม เพิ่มเติมไม่ใช่เกี่ยวกับแพนะฮะอันนี้เสริมโดยคณะทีมทำงาน
อืม
เราจะจัดอุปกรณ์ ส้มตำ
อ๋อ
ขนมจีน
โอ
มีทั้งแกงป่าขาไก่
้ โอ้ยแซ่บแซ่บทั้งนั้น
มีมาเลยฮะเอาแล้วแต่มวลชนเราชอบรสอะไรนะฮะจัดทำเองเราให้
อ๋อ
จัดการเองตำเองเลยพี่
โอ้ดีมาก
ชอบรสไหนเปรี้ยวเผ็ดหวานมันอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ
แต่ละกลุ่มแต่ละค่ายอะไรก็ว่ากันไปที่ไปนะฮะ
เออ
แล้วก็ ระหว่างนั้นเราก็ จะใกล้ถึงเวลาแพเขาจะล่องไปก็คงจะถึงเวลาบ่ายนะฮะล่องไปตามแม่น้ำแควไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะลากเราไปถึงจุดจุดหนึ่งเราจะไม่ไปรวมมัดกับใครนะฮะเราจะไปแยกอยู่ส่วนตัวของเรานะฮะเราจะไม่ให้ใครมาวุ่นวายกับเรา
อ๋อ
เป็นการส่วนตัวบางทีเราอาจจะทำกิจกรรมส่วนตัวของเรา
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
ระหว่างนั้นก็ มีกิจกรรมร้องรำทำเพลงดื่มกินกันพอพบค่ำก็ประมาณ5 โมงก็จะมี การรับประทานอาหารพร้อมกันนะครับพี่
อ๋อ
ระหว่างนั้นก็พักผ่อนตามอัธยาศัยใครอยากจะพักผ่อนก็พักไปใครอยากจะร้องรำทำเพลงก็ได้ฮะแต่ทั้งคืนนะฮะใครไหวก็เล่นได้ทั้งคืน
อืม
แล้วระหว่างเช้ามารอบดึกนะฮะยังไม่จบรอบดึกก็อาจจะมีข้าวต้มเสริมนะฮะ
<laughs> อ๋อ
ข้าวต้มเสริมรอบดึกสำหรับพี่น้องเราเพราะเราเข้าใจว่าดึกๆอาจจะมีบางคนหิว
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ระหว่างทาง อาหารการกินหรือเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะครับ จะมีเรือสองอะไรนะพี่เขาเรียก
เรือ
เรือแจวเรือเร็วอะไรเงี้ยใช่ฮะ
ที่มาขายนะคะขายของ
ใช่เขาก็
ก็จะมีเทียบตลอด
ใช่เขาจะมาเทียบข้างแพเราตลอดเลยนะฮะเราสามารถสั่งซื้อได้ตลอด
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหานะฮะระหว่างของกินของใช้อะไรเงี้ยน่าจะมีเพียบครับแล้วเรื่องห้องน้ำห้องท่านะครับไม่ต้องกลัวนะฮะสะดวกสบาย
เทียบ
บนแพจะมีห้องน้ำรองรับไว้
ห้องน้ำห้องอาบน้ำ
ห้องเพียงพอใช่พี่ไม่ต้องมิดชิดครับ แน่สนิทมิดชิดไม่มีใครเป็นสามารถส่องดูหรืออะไรได้นอน <laughs> เป็นส่วนตัวฮะเป็นส่วนตัว แล้วระหว่างนั้นพอเราได้ท่องเที่ยวกันแล้วเราได้ทำกิจกรรมกันผ่านข้ามคืนไปแล้วยามเช้ามาเราก็จะมีอาหารอย่างเช่นพวกกาแฟ ข้าวต้ม ระหว่างนี้ก็ทำกิจกรรมกันไปเรื่อยเปื่อย พอถึงเวลากำหนดแพเขาก็จะลากเรากลับเข้าฝั่งครับผม
ก็ประมาณสัก
เที่ยง
เที่ยงอะนะคะ
ใช่นอกนั้นก็
ก็แยกย้ายกันกลับ
แยกย้ายกันกลับใครอยากไปไหนต่อไปอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านนะฮะ ระหว่างรอรถไฟตีตั๋วกลับนะครับประมาณนี้ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้อง
ยังมีที่ว่าง
ให้ ยังมีที่ว่างอยู่ฮะจองเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย
ค่ะ
แล้วขอฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนะครับถึงพี่น้องที่ จะมาจากพิษณุโลกนะฮะไอ้ตรงนี้ขอกราบขอบคุณเป็นพิเศษ พี่น้อง ได้ ยกเลิกงานที่พี่น้องเขาจะได้ไปร่วมของเขานะฮะได้ยกเลิกแล้วก็ยอมทิ้งเงินมัดจำไปเพื่อที่จะมาร่วมงานแพรกับของเรานะครับ
เออ อ๋อ อ๋อดีจัง
ตรงนี้ผมกราบทีมงานทุกคนนะฮะทุกท่านขอกราบตรงกลางหัวใจพี่น้องที่มาจากพิษณุโลกนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอให้ทุกท่าน มาพบกันเพื่อร่วมสนุกพร้อมกันนะครับตามเวลานัดหมายที่ผมได้ระบุไปขอบคุณทุกท่านครับไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ